เนื่องในปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีชาตกาลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยูเนสโก องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศยกย่องหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ ในวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระเทพวราลังการ เสงี่ยมนันทกโร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ฝ่ายธรรมยุต และผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพมหานคร ประธานมูลนิธิพระเทพวราลังการ ได้ดำริสร้างรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หน้าตัก เก้า เมตร สูงประมาณ สิบสาม เมตร พร้อมอาคารประดิษฐาน สอง ชั้น สูงประมาณ สิบสอง เมตร ณ วัดสัมปัตตวนารามธรรมยุต ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยการก่อสร้างดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นบูชาธรรมแด่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และเพื่อประกอบศาสนกิจเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในการสร้างรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พร้อมอาคารประดิษฐานในครั้งนี้ ดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการโครงการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดสัมปัตตวนารามธรรมยุตจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานคณะกรรมการโครงการก่อสร้าง ทางโครงการโดยจัดกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจ อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตขึ้น เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาออกกำลังกายการท่องเที่ยว เพื่อเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมา
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่ผู้คนนับถือมากมายในสายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านยังเป็นผู้นำกองทัพธรรมเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนา ซึ่งในปีนี้จะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีชาตกาล ผมจึงขอเชิญทุกท่านแสดงพลังศรัทธาเพื่อที่จะให้การก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดสัมปัตตวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ทางอุทยานจึงได้จัดกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจ อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตขึ้น เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาการออกกำลังกาย การท่องเที่ยว เพื่อเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมา
จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมบุญ เพื่อสะสมบุญบารมีให้กับตนเองและครอบครัว สามารถสมัครร่วมกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจได้ทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ race dot thai dot run slash runbike หรือตามจุดรับสมัครต่างๆ ติดตามข่าวสารได้ทางหน้าเพจ อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดสัมปัตตวนาราม นครราชสีมาหรือจะร่วมบุญในการก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดสัมปัตตวนารามได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดสัมปัตตวนาราม เลขที่บัญชี สาม เจ็ด สี่ ขีด ศูนย์ ขีด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ขีด ห้า ซึ่งจะออกใบอนุโมทนาบัตรเป็นระบบ e-donation ติดต่อสอบถามได้ที่คุณ Kritchai หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า คุณวรินทร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สอง และคุณลิขิต ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก สอง สอง เก้า หนึ่ง